นี่คือตึกที่เราสร้างบ้านเนี่ยให้นกอยู่ข้างใน
นี่จริงเหรอ แล้วมันไม่ใช่แบบเป็นถ้ำเป็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่จำเป็นต้องเป็นถ้ำเราสร้างบ้านให้นกอยู่ได้อันนี้เขาก็เรียกว่ารังนกบ้าน
ก็คือข้างในนี่ก็คือจะเป็นลักษณะตึกแบ่งเป็นแบบห้องๆอย่างนี้เลยใช่ป่ะแซม
ใช่ใช่มาดูข้างในนี่คือนกที่มันมาอยู่เรื่อยๆอันนี้คือน้อย
แล้วเวลาเก็บอะเราจะใช้อะไรเก็บเราเอามีดมาแซะเหรอหรือว่ายังไง
เหมือน เอาเหล็กเป็นแบนเหล็กเป็นแบนเสียบเข้าไปข้างใต้อันนี้คือรังที่ยังไม่เก็บอันนี้รังที่เก็บไปแล้วมันก็จะเหลือแต่ดินอย่างเดียว
อ๋อ อืม
แต่มองไม่ค่อยเห็นนะอันนี้คือตัวพ่นหมอก ตอนนี้ปิดอยู่เนี่ยตัวพ่นหมอกมันก็จะมีหมอกออกมา
ให้มันชื้นใช่ไหม
ให้มีความชื้น
อันนี้คือ อันสีดำๆนี่คืออะไรเหรอ
ดำๆนี่คือขนนกครับ
แล้วเราจะเอาไปทำอะไรต่อ
เราก็เอาไปแช่น้ำแล้วก็ดึงขนออกดึงขนออกเสร็จแล้วถ้าเราจะทานเลยเราก็เอาไปตุ๋นพอตุ๋นเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เราก็กินได้เลย
โอ้ มันจะมีรสชาติอะไรไหมขอชิมหน่อยได้ไหม